คำถามจากเมียฝรั่งอยู่ไทย ได้ทุกอย่างแต่ฝรั่งไม่ยอมแต่งงาน งานนี้มี2เคสนะคะที่ถามมาเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายจ๋าก็เจอคอมเมนต์จาก FC นะคะคำถามจากเมียฝรั่งอยู่ไทย ซื้อบ้านซื้อรถนะคะทำให้ทุกอย่างแต่ไม่ยอมแต่งงาน เอ๊ะเขามีเมียอยู่เมืองนอกหรือเปล่าพี่ นี่คือคำถามนะคะยายจ๋าก็เลยบอกว่า คนเราบางครั้งเนาะ ชีวิตเราในเมื่อเราเลือกแล้วแล้วเราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะเอาจริงคนเราเนี่ยพอได้แล้วก็อยากได้มากกว่านั้น เนาะอยากได้มากกว่านั้นในสิ่งที่ คือว่าการที่มีสามีเป็นตัวตนอยู่เมืองไทยโอเคแล้วก็อยากมาเห็นบ้านเห็นช่องเห็นนั่นเห็นนี่เขาถูกไหมแล้วทีนี้ฝรั่งเขาไม่ยอมเอามา เอาจริงผู้ชายเนี่ยถ้ามีเมียนะคะเราจะสังเกตง่ายการติดต่อการพูดคุย นะคะมันก็จะมีการหลบเลี่ยงหลีก หนีเนาะ เราอยู่เมืองไทยเราโทรคุยได้ตลอดเวลาเขาโทรหาเราตลอดเวลาเปิดเผยในสิ่งที่เขาทำเขาเห็นอันเนี้ยก็จงเชื่อมั่นในตรงนั้น ถึงแม้นะคะคุณอย่าคิดนะคะว่า ถ้าไม่ได้แต่งงานแล้วเขาตาย แล้วเราจะได้อะไรเฮ้ยอย่าคิดไปไกล เอาจริงๆนะตรงนี้จ๋าขอบอกแม้กระทั่งคนแต่งงานก็ตามอย่าคิดไปไกลถึงขั้นว่าเขาตายแล้วเราจะได้ทุกอย่างของเขานะคะเนาะย้ำเสมอว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ ถ้าเราได้ในเวลาที่เขาให้เราแล้วมีความสุขในทุกๆวันตรงนี้ไขว่คว้าแล้วเก็บสะสมไว้ นะคะอย่าคิดว่ามันมาแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่ อย่าคิดว่าได้มาง่ายๆแล้วเดี๋ยวมันก็ได้อีกนะคะคำนี้ที่ทำให้หลายๆคนพลาด และหวังที่จะเอามากกว่านั้นนะคะบางทีนานวันเปลี่ยนแปลงไปสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเพราะการกระทำของตัวเองและความคิดของตัวเองที่ว่า เขารักเรา เขาให้เราได้ตลอดเวลานะคะนั่นยังเป็นความฝันเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณได้ในมือแล้วจับหยิบได้จับต้องได้เป็นของคุณแบบนี้คุณจงภูมิใจในตรงนั้นก่อน การที่จะไปจู้จี้จุกจิกในมุมว่าเฮ้ยคิดมากไปว่าเขามี เมียหรือเปล่าที่ไม่กล้าจดทะเบียนสมรสกับเรานั่นนี่บางทีฝรั่งบางคนนะคะชอบอิสระเนาะแต่เขารักเรานะถ้าไม่รักเขาไม่ได้ทุ่มเทขนาดนั้นกับการที่จะมาซื้อบ้านซื้อรถส่งเงินให้คุณใช้ เที่ยวไปหาคุณทุกปีนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาอาจจะมีปัญหาหรือเขายังไม่อยากผูกมัดในตรงนั้นนะคะแต่การลงทุนของเขาเนี่ยยายจ๋ามองว่าเขาไม่ยอมเสียเปล่าหรอก ถ้านะคะความรักยังมีต่อกันและคุณยังซื่อสัตย์แก่เขานานวันข้างหน้าเขาก็มีความหวังที่จะไปอยู่กับคุณอยู่แล้วนะคะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ยายจ๋าขอตอบ เป็นตัวแทนของฝรั่งเนาะ แล้วก็ยายจ๋าก็เลยถามว่า แล้วเวลาพูดคุยกับเขาหรือว่าเขาโทรหาเนี่ย เขาได้โชว์ว่าเขาอยู่ยังไงอะไรไหมเขาก็โชว์นะโทรได้ตลอดคุยได้ตลอดไม่ว่าตอนเย็นตอนคืนก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่มันมีความรู้สึกว่าเคยถามเขาว่าเฮ้ยเธอทำไมไม่อยากแต่งงานกับฉันเหรอ หรือว่าเขามีความปิดบังทางไหนนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งฝรั่งบางคนเลิกกับเมียฝรั่งเนี่ยนะเลิกกับเมียบางทีอาจจะยังไม่ได้หย่าร้างกันเรียบร้อยแล้วก็สิทธิส่วนที่มีลูกมีเต้าด้วยกันนั่นนี่มันอาจจะมีส่วนที่เขาไม่อยากจะเปิดเผยนะคะมันก็มีเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ บางครั้งการที่จะไปขุดคุย คัวหรือสร้างปัญหาเพิ่มให้กับตัวเองเนี่ยมันอาจจะพังก็ได้ ยายจ๋าแนะนำอย่างนี้ถึงแม้นะคะถึงแม้เนาะที่เราคิดมันจะเป็นจริง แต่ เราจงดีใจในสิ่งที่เราได้ละ คุ้ม รักษาตรงนั้นไว้ให้ดีนะคะ รักษาตรงนั้นไว้ให้ดีเพราะนั่นก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่เขาให้กับเรา คุณคือผู้โชคดีละที่คุณมีความสามารถ พูดเพราะเปลาะให้ฝรั่งเอาเงินส่งให้กับเราใช้ในเมืองไทยยายจ๋าย้ำเสมอนะคะจงอย่าเสียใจที่สามีฝรั่งแต่งแล้วหรือไม่แต่งแล้วไม่เอามาเมืองนอกพี่น้องคะ เมืองนอกเป็นภาพที่สวยหรูวาบหวิว แต่ถ้ามาอยู่จริงๆคุณจะบอกว่าทุกสนัด นะคะทุกสนัด ยิ่งถ้าคุณไม่ชอบที่จะทำงาน เนาะ ชีวิตมาอยู่ที่นี่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันยิ่งถ้าเรามาเห็นภาระหน้าที่ที่เขาเป็นเขาอยู่ เราเป็นเมียเราย่อมเข้าใจ ในส่วนที่เขาเคยให้ ที่อยู่เมืองไทยคุณจะไม่ได้เหมือนกับคุณอยู่เมืองไทยนะคะย้ำ ขอย้ำนะคะคำเหล่านี้มันเป็นคำยืนยันจากทุกๆคน หลายๆคนที่ยายจ๋ารู้จักและ FC ที่มาส่งเรื่องราวเลยว่า หุยคิดผิดที่มาอยู่ต่างแดนเพราะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้เงินเดือนจากผัว นะคะอยู่เมืองไทยส่งให้ไปหาได้เงินก้อนนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นคำที่อยากให้ทุกคนคิดและคำนวณ เนาะอย่าได้อิจฉา คนที่มาอยู่ไกล เพราะคนอยู่ไกลเนี่ยอย่างยายจ๋าเนี่ยรู้ไหมแรกๆกว่าจะเข้มแข็งจนถึงวันนี้ผ่าฟันความอดทนฝ่าฟันความทุกข์ยากนะคะฝ่าฟันความเจ็บปวด พัดภาคพ่อแม่เจ็บป่วยนะคะหลายเรื่องราวที่เราทำไม่ได้ นะคะนั่นแหละคือสิ่งที่อยากให้เมียฝรั่งในเมืองไทยได้รับรู้เนาะคุณคือผู้โชคดี และก็จงคิดและย้ำให้หัวใจตัวเองเสมอว่าโชคดีในมุมของเราจงพอใจในสิ่งที่เรากอบโกยได้และรักษามันไว้ เท่านั้นเองนะคะการที่ ถามว่าคุณไม่ได้แต่งงานกับเขาแล้วถ้าเขาตายจะได้อะไร คนแต่งงานแท้ๆ ถ้าตายบางทีเรายังไม่ได้อะไรเลย นะคะอย่าคิดไปไกลอย่ามโน หนึ่งสมบัติเขามีมาก่อนสองลูกเต้ามาสำคัญหลักของเขานะคะสามดีไม่ดีเราเป็นเมียอาจจะเป็นหนี้ รับใช้หนี้แทนเขาอีกต่างหากนะคะนี่คือหลักที่ควรรู้กันไว้เนาะ จริงๆนะคะแล้วยิ่งถ้าไม่ได้แต่งงานเนี่ยเอาจริงนะเขาซื้อของให้เราเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นเหมือนกับให้โดยเสน่หา ไม่มีหลักค้ำประกันไม่มีคำว่าทะเบียนสมรสไม่มีใครท้วงติงของคุณได้ นะคะในเมืองไทยเนาะอันนี้พูดมุมในสาวนะคะสาวที่อยู่เมืองไทยเนาะ นะคะในเมื่อเขาไม่เปิดใจในตรงนั้นหรือว่าในเมื่อเขาไม่เอาเรามา แต่เขายังให้เราอยู่เราจงดูแลในส่วนนั้นและสะสมในส่วนนั้นเพื่อครอบครัวของเรานะคะจะถามว่า เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไหมทุกคนย่อมเห็นแก่ตัวแก่ตัวเอง นะคะอันนี้คือสิทธิ ของแต่ละคนไม่มีผิดมีถูกในเมื่อเขาเดินเข้ามาหาถึงเราและให้เราได้กอบโกยจงกอบโกยเท่าที่เราทำได้และก็จงรักษาไว้เพื่อป้องกันตัวเองนะคะการฝันไกล แล้วจะไปก้าวก่ายในสิ่งที่เขาไม่เปิดเผยเนี่ย ยายจ๋าบอกว่าอยู่นิ่งๆคุณอาจจะได้กินนานๆนะคะอันนี้ในมุมของ FC เนาะที่ฝากมา การที่ไม่ได้แต่งงานแล้วเขาส่งให้หุ้ยบุญหลายสายเงาจ้า เอาจริงนะคะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งเนาะใกล้เคียงนะคะเมียฝรั่งอยู่ไทยความรู้สึกแย่กับคำพูดที่หลายๆคนกระทบกระแทกเฮ้ยผัวเธอน่ะแต่งงานกับเธอแท้ๆแต่งงานซ้ำหรือเปล่าทำไมไม่เอาเธอไปต่างแดนอันนี้เป็นคำพูดที่ชอบ ยายจ๋านะเอาจริงหนีกันไม่พ้นไม่ว่าที่นี่หรือที่เมืองไทยนะคะคน ที่มีชีวิตเมียฝรั่งด้วยกันเนี่ยทำไมเอาความรู้สึกมาตบมากระแทกมาชนกันให้เสียความรู้สึกนะคะเอาจริงนะและสิ่งนี้ก็เหมือนกันจริงๆแล้วไม่ว่าคำพูดไหน มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกแย่ได้เลยถ้าเราไม่เก็บสิ่งเหล่านั้นมาใส่ใจนะคะเราไม่ได้มาเราก็จงภูมิใจนะคะเราอยู่บ้านเรามีความสามารถเป่าเพียงเป่าเพียงเป่าเพียงนะคะส่งคาถาขอเงินขอทองได้โชคดีแล้วนะคะนะยก หยิบอีกคำหนึ่งจากพี่มาดามบุมาเล่าให้ฟังนะว่า เราอยู่เมืองไทยจะมีฝ่ายส่งเงินให้ใช้นะเปรียบเทียบเนาะ แต่ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่นะเราจะเป็นฝ่ายทำงานหาเงินใช้เองอันนี้คือความจริงนะคะพี่น้องคะเพราะเรามาเห็นปั๊บ เราจะเห็นว่าเนาะงานไม่ว่าทำงานอะไรถ้าไม่รังเกียจมันเงินทางนั้นไง ตัวยายจ๋าเนี่ยเลือกมาเป็นฝ่ายตั้งแต่แรกนะ <laughs> แล้วเลือกขอฝรั่งแต่งงานตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าทุกคนตามวิดีโอยายจ๋าจะย้ำเสมอว่ายายจ๋าขอฝรั่งแต่งงานเพื่อที่จะมา เป็นฝ่ายทำงานเก็บเองใช้เองช่วยเหลือครอบครัวเองนะคะแต่มันก็เป็นความภูมิใจเนาะภูมิใจของตัวเองนะคะย้ำเสมอ อิสระ เหนื่อย เหนื่อยจริงนะคะแต่ก็เป็นอิสระนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่เราทำอะไรได้มากมายมันก็เป็นความภูมิใจแต่ถ้าเรานึกถึงว่า เราทำได้แค่นั้นเราก็มาตรงนี้ไม่ได้เราก็จงเก็บความสุขตรงนั้นนะคะสร้างสะสม เก็บป้องกันตัวเองแค่ตรงนั้นเองนะคะชีวิตในวันข้างหน้าบางทีคนเราตะเกียกตะกายที่จะดิ้นรนมาจนเกินไปสุดท้ายก็ไม่ได้มายายจ๋าว่ามันก็ต้องอยู่ที่บุญวาสนาเหมือนกันนะ จริงคนที่เฉยๆอยู่ดีๆยายจ๋าเนี่ยไม่คิดว่าจะได้มาเอาพอโผล่มาปั๊บกลับได้เห็นงานกลับมีทางออกทางนั้นทางนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาวาดมาให้ตั้งแต่เบื้องบน อันนี้เป็นความเชื่อนะคะของยายจ๋าเองเนาะเพราะฉะนั้น ยายจ๋าเปรียบเทียบเลยกับพี่สาวยายจ๋าเหมือนกันนะทำงานอยู่กับฝรั่งนะเป็น tourist ด้วยซ้ำเมื่อก่อนนะคะทำงานนวดหรือว่าทำอะไรเนี่ยอยู่กับฝรั่งล้วนๆทำไมแกไม่ได้แฟนฝรั่งนะคะนี่ก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่สวรรค์สร้างวาดไว้ว่าเราควรอยู่ที่ไหนเนาะบุญวาสนามีคนรับส่งมีคนรับเลี้ยง เนาะถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีทำความสุขในทุกๆวัน เรานั่นแหละที่จะมีความสุขอยู่กับทุกสถานที่สถานการณ์นะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้เมียฝรั่งในเมืองไทยเนาะคุณคือผู้โชคดีกว่า หลายๆคนที่มาอยู่ต่างแดนนะคะคุณจงภูมิใจคุณอย่าเอาคำพูดของใครนะคะมาทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ถ้าวันนี้คุณยังเป่าเพียงเป่าเพียงได้สิ่งที่คุณต้องการอยู่เนาะคลิปนี้เราก็ฝากไว้กันสั้นๆนะคะแล้วก็อยากบอกคนที่ชอบพูดถึงกระทบกระทั่งหรือประชดประชันหรืออวดว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วสบายเนี่ยคุณสบายจริงเหรอ นะคะชีวิตจริงคุณโชว์ในมุมที่คุณทุกข์ยากไหม การที่มาอยู่เมืองนอกมองเลิศหรูจริงเหรอนะคะกลับไปโอเคทำงานทั้งปีนะยายจ๋าเนี่ยทำงานทั้งปีเก็บทั้งปีกลับไปบ้านเราไปมีความสุขกับครอบครัวเนี่ยที่เราจ่ายได้พัวพัวพัวเนี่ยก็คือเงินที่เราทำเราเก็บเราสร้างมามันไม่ใช่เงินผัว <laughs> นะถ้าเราพูดจริงๆแล้วรับเอาความจริงมาพูดกันตรงๆเนี่ย นะคะจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนไม่สุขเท่าอยู่เมืองไทยนะคะ ถึงจะมีเงินน้อยแต่ถ้ามันยังมีน้ำซึมบ่อทรายให้กับเราเพื่อ take care และดูแลครอบครัวเราได้ จงเลือกอยู่เมืองไทยเถอะ ถ้าปัจจุบัน ชีวิตยายจ๋าในตอนนี้นะคะไม่ใช่ตอนนั้นนะเลือกได้นะหรือเริ่มต้นใหม่ ยายจ๋าอยากบอกทุกคนเลยว่ายายจ๋าจะเลือกอยู่เมืองไทย นะคะกับการที่มีสามีฝรั่งแต่ปัจจุบันไม่ใช่สำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยคือหนึ่งครอบครัวนะคะสับสร้างมีหลักมีฐานมีอะไรอยู่ตรงนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่าลืมว่าทุกคนเริ่มต้นแตกต่างนะคะมันอยู่ที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตของตัวเองยังไงมันอยู่ที่คุณนะคะที่จะพอใจในสิ่งที่คุณได้ไหมนะคะถ้าเป็นเนื้อคู่กันเนาะเขาก็จะดูแลเราไปยันตายหรือเขาตายจากกันแต่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่กันอยู่กันไปนานๆถ้าเราไม่รู้จักเก็บเขาทิ้งเรากลางคันเราก็เป็นอะไรนะเจ้าหญิงตกสวรรค์ได้เหมือนกันนะคะอย่าคิดอย่าหวังเพียงแค่ว่าผัวแก่ผัวตายแล้วเราจะได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะกฎหมายของที่นี่ไม่ว่าประเทศไหนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะขอเพียงแค่เขารักเราเขาให้เราเขาดูแลเราตอนอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขด้วยกันอันเนี้ยเป็นจุดสำคัญกว่านะคะพี่น้องค่ะก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนเนาะสู้ๆกันต่อไปแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คำถามนี้นะคะที่ให้ ยายจ๋าได้มาพูดคุยเนาะได้มาเล่าสู่กันฟังถ้ายายจ๋าพูดหรือแนะนำคำไหนที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้นะที่นี้เนาะความคิดต่างนะคะถูกต้องมันอาจจะไม่ถูกใจแต่จะทำยังไงให้เรารู้สึกดีมันอยู่ที่ตัวเราค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ